สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องดวงจันทร์ ณ ต่างแดนของป้าเพนนีนะคะ วันนี้คุณป้ามีตัวอย่างงานฟาร์มในประเทศออสเตรเลียมานำเสนอค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะติดตามด้วยความเพลิดเพลินและมีสาระนะคะ ช่วงไหนเหนื่อยก็หยุดพักได้นะคะ แล้วมาฟังต่อค่ะ คุณป้าหวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมทุกคนนะคะ ถ้าถูกใจขอให้กดไลค์ ถ้าอยากติดตามข่าววีซ่าเกษตรขอให้กดติดตามนะคะ มีความคิดเห็นอะไรที่อยากเสนอแนะติชมก็นำเสนอได้นะคะ ค่ะ เชิญชมต่อไปเลยค่ะ ค่ะ คุณป้าคิดว่าทุกคนคงจะมีกระดาษดินสอปากกาแล้วนะคะ ถ้ามีก็เชิญหยิบมาจดรายละเอียดได้เลยค่ะ วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะคะ แต่ก่อนอื่นคุณป้าขอฝากสโลแกนของช่องก่อนนะคะ ช่องป้าเพนนีใครก็ดูได้ค่ะ เป็นสโลแกนค่ะ สโลแกนภาษาอังกฤษ Everybody can see Auntie Penny Channel ค่ะ วันนี้เป็นวันที่สำคัญ เป็นวันหยุดราชการ เป็นวันที่มีกิจกรรมทางราชพิธีนะคะ คุณป้าเพนนี ขอให้ทุกคนที่เป็นคนไทย มีความจงรักภักดี ต่อราชวงศ์ไทย และก็รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์นะคะ โดยเฉพาะสมเด็จองค์รัชกาลที่เก้า ซึ่งวันนี้เป็นวันครบรอบวันสวรรคต นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาเป็นต้นไปค่ะ นะคะ ค่ะ เอ่อ คุณป้านะคะ มีตัวอย่างงาน งานเกษตรค่ะ ซึ่งเป็นงานถูกกฎหมาย แล้วก็เป็นงานที่บริษัทจัดหางาน ได้นำเสนอในเว็บไซต์ของประเทศออสเตรเลียนะคะ ซึ่งเว็บไซต์ที่คุณป้าจะนำมายกเป็นตัวอย่างก็คือ ข้อที่หนึ่ง เว็บไซต์ Backpacker Job Board นะคะ เว็บไซต์ตัวนี้เราสามารถไปคลิก Google ค่ะ หาที่ Google นะคะ ในอินเทอร์เน็ต พิมพ์ Google ขึ้นมา แล้วช่องที่เป็น Google เราก็พิมพ์เข้าไปนะคะ Backpacker Job Board นะคะ ตัวอักษรตามนี้นะคะ ไม่มีสัญลักษณ์ข้างหน้านะคะ แล้วหลานๆ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ คุณพี่ คุณป้า คุณน้า คุณอา คุณน้องนะคะ หรือว่าเพื่อนๆ ก็จะเจองานขึ้นมามากมายนะคะ เราก็ไปคลิกตรงคำว่า Farm Job นะคะ ก็จะมีงานขึ้นมามากมายเลยค่ะ เอ่อ ต่อไปนะคะ ก็คือ เว็บไซต์ของ Indeed นะคะ ตัวนี้นะคะ I N D E สองตัวนะคะ แล้วก็ตัว D นะคะ เอ่อ Indeed ค่ะ คุณป้าไปเจองานมามากมายเลยค่ะ ซึ่งเราสามารถนะคะสมัครได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือสมัครโดยตรงกับนายจ้าง แต่ว่าจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับฟาร์ม ซึ่งยังไม่ใช่งานที่นายจ้างเข้าร่วมกับโครงการวีซ่าเกษตร แต่ที่คุณป้านำมาเสนอวันนี้ เพื่อเป็นตัวอย่างให้พวกเราดูว่างานอะไรบ้างค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับงานฟาร์ม ซึ่งมีเพียงเล็กน้อยมากนะคะ เพราะว่าประเทศออสเตรเลียเป็นประเทศที่กว้างใหญ่ไพศาลมาก มีงานเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เอ่อ ส่วนงานที่ไปกับวีซ่าเกษตรก็จะเป็นงานที่ปลอดภัย งานที่บริษัทจัดหางานหา ก็เป็นงานที่ปลอดภัย แล้วเราไม่ต้องเสียค่าบริการนะคะ เพราะว่างานที่บริษัทในประเทศออสเตรเลียจัดหา บริษัทในออสเตรเลียเขาจะเป็นคนจ่ายเงินนะคะ ให้กับตัวแทนที่ทำหน้าที่หาคนนะคะ ก็คือเจ้าของฟาร์มหรือว่าบริษัทอุตสาหกรรมการเกษตร จะจ้างบริษัทเอกชนเป็นผู้รับสมัคร แล้วทีนี้บริษัทเอกชนก็จะได้รับค่านายหน้าจากตัวแทนที่ให้หางานให้อยู่ที่ต่างประเทศ คนไทยไม่ต้องเสียเงินเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของงานนะคะ ที่เป็นเว็บไซต์นะคะ ที่เราจะไปคลิกดูได้นะคะ ส่วนใครถามคุณป้าว่าภาษาอังกฤษค่ะ จำเป็นไหม ภาษาอังกฤษก็จำเป็นนะคะ มีความรู้ภาษาอังกฤษย่อมดีกว่าไม่มีนะคะ และยิ่งมีมากก็ดีกว่ามีน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปฝึกฝนภาษาอังกฤษด้วยนะคะ จำเป็นมากๆ ส่วนใหญ่เว็บไซต์ที่ประกาศหางาน ก็ต้องการที่จะสื่อสารนะคะ เรื่องต่างๆ ดังต่อไปนี้นะคะ ข้อหนึ่ง ตำแหน่งงานที่ต้องการนะคะ ว่าเขาต้องการงานอะไร เขาก็จะบอกชื่อตำแหน่งงานของเรา ข้อสองนะคะ ลักษณะของงานที่เราต้องทำ มีอะไรบ้าง ข้อสาม ค่าตอบแทน ข้อสี่ ที่พักสวัสดิการ เขาจะบอกรายละเอียดที่จำเป็นทุกอย่างนะคะ แต่ถ้าบริษัทไหนบอกมาน้อยนะคะ หรือว่านายจ้างคนไหนบอกมาน้อย เราก็ต้องเขียนของเราไปเยอะๆนะคะ อธิบายของเราไปมากๆเลย อันนี้ก็จะสมัครกับจดหมายสมัครงานนะคะ ตัวอย่างงานพวกนี้ วิธีเลือกงานนะคะ เราต้องเลือกงานให้ตรงกับความรู้ความสามารถที่เรามี แล้วอีกอย่างเอกสารเพื่อใช้ในการสมัครงานก็ต้องพร้อมด้วยนะคะ อ่า เราดูสิว่าเป็นงานที่เราชอบและและมีความสุขไหมนะคะ เราจะต้องคิดว่าถ้าเราได้ไปแล้วเราจะไม่มีปัญหา เช่นที่นั่นอากาศเป็นอย่างไร พื้นที่ที่เราไปทำงานอากาศพอที่เราจะทนอยู่ได้ไหม ฝนตกหนักไหม มีพายุไหม ไฟไหม้ป่าไหม อะไรแบบนี้เราก็ต้องไปสืบค้นดูนะคะ เผื่อบางทีเราอยู่ไม่ได้นะคะ เราจะเป็นปัญหา อ่า เราต้องดูว่า เราจะมีปัญหาเรื่องภาษาไหม อันนี้เราไปเตรียมตัวไว้นะคะ ภาษา สำหรับเรื่องอาหารคิดว่าคงรับประทานกันได้นะคะ กฎระเบียบบางรัฐก็มีกฎระเบียบกฎหมายปลีกย่อยแตกต่างกันออกไปนะคะ ที่สำคัญนะคะ เราพอใจค่าจ้างไหม ก็อยากให้ทุกคนได้งานที่มีความสุข แล้วก็ตรงกับความรู้ความสามารถนะคะสำหรับงานในเว็บไซต์ Backpacker Job Board แล้วก็เว็บไซต์ Indeed เนี่ยนี้นะคะ ก็คือว่าเราก็จะต้องส่งเอกสารที่เป็นจดหมายสมัครงาน เรซูเม่ หรือว่า ซี วี คลิปวิดีโอ และรายละเอียดต่างๆ ตามที่คุณป้าได้เสนอมาในคลิปก่อนๆนะคะ เราสามารถดูเป็นตัวอย่างได้นะคะว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ เตรียมวิธีไหนนะคะ ค่ะ งานที่มาเป็นตัวอย่างนะคะนำมาให้ดูเป็นตัวอย่างแรกคืองานขับรถในฟาร์มนะคะ ผู้ที่จ้างงานนะคะ บอกว่าสามารถใช้งานรถแทรกเตอร์นะคะได้ ผู้ที่ใช้งานรถแทรกเตอร์ต้องมีสามัญสำนึกที่ดีในการขับขี่ยวดยานนะคะ และต้องมีทักษะภาษาอังกฤษที่ดี อันนี้นายจ้างจะระบุมาเลยนะคะ ส่วนใครที่มีประสบการณ์มาก่อนนะคะ สามารถทำงานฟาร์มที่ขับรถแทรกเตอร์มาก่อนก็จะได้รับการเจรจาอย่างรวดเร็วนะคะ ได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ สำหรับงานตำแหน่งนี้นะคะ คนจ้างบอกว่ายินดีอบรมให้ทุกคนเลยนะคะ เอ่อ มีรายได้ต่อชั่วโมงนะคะ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ เหรียญ อย่างต่ำ ยี่สิบเจ็ด เหรียญนะคะ อยู่ในช่วง ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ เหรียญ ขึ้นอยู่กับประสบการณ์นะคะ มีห้องพักคนงานให้สองห้อง เอ่อ มีห้องนอน อุปกรณ์ในห้องนอน มีอาหารนะคะ สำหรับงานที่ต้องทำก็คืองานเกษตรทั่วๆไปนะคะ อ่า ทำได้หลายอย่างยิ่งดีนะคะ นอกจากขับรถ ต้องเป็นผู้ที่มีวินัยเรื่องเวลาด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เจ้านายระบุต้องมาก่อน ถึงจะทำงานได้นะคะ มาก่อนฤดูการเก็บเกี่ยวนะคะ เนื่องจากว่ามีชั่วโมงงานมากมายเลยที่กำลังรอเรานะคะ ที่นี้นะคะเป็นที่พักปลอดบุหรี่นะคะ นายจ้างก็จะระบุไว้เลยค่ะ ตัวอย่างต่อไปคืองานเลี้ยงปศุสัตว์นะคะ งานเลี้ยงปศุสัตว์ คนนั้นจะต้องเลี้ยงสัตว์เป็นนะคะ มีความกล้าในการเลี้ยงสัตว์ มีประสบการณ์ สามารถบำรุงรักษาร่องน้ำ ดูแลรั้วนะคะ ให้อยู่ในความแข็งแรงนะคะ กักกันสัตว์ได้ มีน้ำพร้อมใช้สำหรับสัตว์นะคะ ให้การอนุบาลเลี้ยงดูสัตว์ต่างๆ ควรมีใบขับขี่นะคะ มีความซื่อสัตย์ ทำงานเป็นทีมได้เป็นต้นค่ะ ต่อไปคืองานฟาร์มไก่ไข่นะคะ ไก่ไข่ต้องการคนที่ดูแลเครื่องจักร ต้องการคนทำความสะอาด คนแยกคัดเกรดไข่ บรรจุไข่ ปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ รักษาสภาพแวดล้อมเพื่อให้ได้ไข่ที่มีคุณภาพนะคะ ไม่มีของเสีย ดูแลความสะอาดเรียบร้อย จะได้เข้าร่วมฝึกอบรมทุกระยะ และเข้าใจเรื่องความปลอดภัยในการทำงานและชีวภาพค่ะ อันนี้นะคะเป็นงานช่างไม้ งานช่างไม้ทำงานเกี่ยวกับงานไม้ทั่วๆไปในฟาร์มนะคะ ต้องมีประสบการณ์ เจ้านายให้ที่พักฟรีนะคะ ค่าตอบแทน ยี่สิบห้า เหรียญต่อชั่วโมง ต้องซื้ออาหารเองอะค่ะงานนี้ แล้วก็เจ้านายให้ยืมรถเข้าเมืองได้นะคะ ไปใช้ซื้อของซื้อนั่นนู่นนี่ค่ะ ที่พักฟรี อินเทอร์เน็ตฟรีนะคะ งานฟาร์มนี้ก็ดูแลเรื่องเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของคนแล้วก็ของสัตว์แล้วก็อาคารต่างๆนะคะ เป็นงานเกี่ยวกับช่างไม้ค่ะ อันนี้เป็นงานที่อยู่ในเขตฟาร์มเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าพ่อครัวแม่ครัวค่ะกำลังมองหาพ่อครัวแม่ครัวเพื่อร่วมงานกับวิลเลียมโฮเทลนะคะ ซึ่งอยู่ห่างจากเพิร์ธไปทางใต้หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ควรมีทักษะนะคะทำอาหารได้ มีสุขภาพพลานามัยดีนะคะ มีการสื่อสารที่ดี สามารถทำงานเป็นทีมได้ อันนี้คืออยู่ในเขตฟาร์มก็เลยอยู่ในเรื่องของ farm job หรือว่างานเกษตรเข้ามาแทรกค่ะ ยังมีแบบอื่นด้วยนะคะที่เข้ามาแทรกในงานเกษตร เดี๋ยวเราจะได้ชมต่อไปค่ะ มีนะคะ งานทำความสะอาดที่พัก งานพนักงานต้อนรับ ตัวนี้นะคะประกาศพร้อมกันเลย มาพร้อมกับคนงานในฟาร์ม คนทำความสะอาดที่พักก็จะต้องมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ สามารถทำงานบ้านได้นะคะ พนักงานต้องต้อนรับก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับการต้อนรับต่างๆ อันนี้เขาเน้นอายุมาค่ะว่าเป็นอายุ ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด ปี ต้องทำงานอย่างน้อยสี่เดือนนะคะ สามารถทำงานได้ติดต่อกันสี่เดือนเป็นอย่างน้อย ไม่จำเป็นต้องมีรถยนต์นะคะ แต่เขาไม่เอาคนที่มีรถบ้านนะคะ <laughs> เอาล่ะ อัตราตอบแทนนะคะ ยี่สิบห้า ดอลนะคะ ค่ะ งานที่อยู่ในฟาร์มต่อไปนะคะ เป็นงานที่อยู่ในบ้านของคนนะคะ เนื่องจากว่าเจ้าของบ้านนะคะ ต้องการออแพร์ คือพี่เลี้ยงเด็กนะคะ ทำงานเลี้ยงเด็กในบ้านที่อยู่ในฟาร์มของพวกเขา อ่า พวกเขานะคะมีลูกกันอยู่สามคนนะคะ แต่ว่าพวกเขาต้องทำงานทั้งในและนอกฟาร์มเป็นประจำ ก็เลยต้องการพี่เลี้ยงเด็กที่มีความซื่อสัตย์ขยันรับผิดชอบ และยินดีที่จะลองใช้ชีวิตในประเทศนี้ อ่า ต่อไปก็จะเริ่มฤดูการเก็บเกี่ยวนะคะ พวกเขาก็อยากได้คนดูแลลูกๆค่ะ เขาบอกว่าตำแหน่งนี้มีอายุสามเดือนนะคะ ที่คุณป้านำมาให้ดู คุณป้าก็คือเอามาเป็นตัวอย่างนะคะ ตอนนี้ไม่ทราบว่าเขาได้แล้วยัง แต่วันนี้ค่ะ วันที่สิบสาม อ่า การสมัครงานก็ยังไม่ ไม่ปิดนะคะ ป้าทำ ป้าทำ อ่า คลิปนี้ค่ะ เป็นคลิปในวันที่สิบสามนะคะ สามารถไปกับเด็กเล็กในกิจกรรมของโรงเรียนนะคะ กิจกรรมการกีฬานะคะ การกีฬา สระอามาอยู่ตรงนี้ อ่า ทำความสะอาดดูแล คล้ายๆคุณแม่เลี้ยงลูกเลยอะค่ะ ประมาณนี้เลย <laughs> แต่ว่าก็คือได้อยู่อาศัยในบ้านของพวกเขานะคะ ก็คล้ายๆเป็นสมาชิกคนสำคัญคนหนึ่งทีเดียวเชียวแหละ เอ่อ ควรจะมีใบขับขี่ด้วยค่ะ เขาบอกว่าโปรดติดต่อนะ หวังว่าคงจะได้รับการติดต่อจากพวกคุณ ใครสนใจก็อย่าลืมนะคะ ใครสนใจอยากไปทดลองใช้ชีวิตค่ะ สมัครเองได้ค่ะ แต่ก่อนจะไปนะคะ ทุกงานที่เราสมัคร แล้วก็ส่งใบสมัครเองนะคะ เราต้องแจ้งกรมการจัดหางานด้วยนะคะ และนายจ้างที่ยังไม่ได้เข้าโครงการวีซ่าเกษตร เราก็ควรจะตรวจสอบให้ดีนะคะ ทุกงานเลยนะคะ ที่รับสมัคร รับสมัครทางเว็บไซต์เองอะค่ะ ที่ยังไม่ผ่านโครงการวีซ่าเกษตร ย้อนไปดูในคลิปก่อนหน้าได้นะคะ คลิปที่หกค่ะ ตอนที่หกว่าเราต้องระวังอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวคลิปที่แปดคุณป้าจะมานำเสนอวิธีการตรวจสอบนายจ้างนะคะ ว่าบุคคลนั้นเราควรจะทำงานด้วยหรือเปล่านะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นงานแปรรูปอาหารทะเลนะคะ อยู่ในโรงงานแปรรูปอาหารทะเลนะคะ ก็เขาจะเป็นโรงงานนะคะ คนทำงานก็ทำงานได้ในกะกลางวันหรือว่ากะกลางคืน ยืนหยัดนะคะ ก็คือการยืนนะคะ แข็งแรงนะคะ ยืนทำงานได้ในเวลาที่นานนะคะ สามารถปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้ที่สั่งงานได้ทั้งหมดนะคะ อยู่ใกล้โรงงานก็จะมีชายหาด ค่าจ้างก็ประมาณ ยี่สิบหก เหรียญต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะเพิ่มขึ้นหลังจากทำงานต่อเนื่อง สาม เดือน งานอื่นๆนะคะ งานพี่เลี้ยงเด็ก เอ่อ อันนี้อยู่ในฟาร์มนะคะ เป็นบ้านของครอบครัวที่ทำกิจกรรมทางด้านการเกษตรเป็นธุรกิจ เอ่อ อยากให้คนไปช่วยดูแลลูกๆนะคะ มีที่พักอาหารและรถให้ มีอะไรที่ค่อนข้างดีนะคะ อ่า ดูรายละเอียดได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปงานในฟาร์มโคนมนะคะ ต้องสามารถดูแลนมวัว ดูแลวัว ให้อาหารลูกวัว มีทัศนคติที่ดีต่อการทำงานกับสัตว์ ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ อาศัยอยู่ในฟาร์มได้เลยนะคะ ที่พักฟรีนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นบริษัทขนาดใหญ่นะคะ มีผักผลไม้มากมายนะคะ มีกิจกรรมทางการเกษตรเยอะแยะนะคะ เริ่มตั้งแต่การปลูก การดูแล กำจัดวัชพืช การเก็บเกี่ยว การหีบห่อ การขนส่งนะคะ มีเพศอะไรก็ได้นะคะ บริษัทนี้ทำงานตลอด สิบสอง เดือนเลยนะคะ ไม่ต้องย้ายไปที่ไหนเลยถ้าได้ที่นี่นะคะ คุณต้องมีวีซ่า มีบัญชีธนาคาร ภาษาอังกฤษนะคะ ต้องได้ดีหรือว่าต้องมีพื้นฐานนะคะ มีพื้นฐานได้จะยิ่งดีเลย บอกเรื่องที่พักมาด้วยค่ะ ที่พักนะคะ สะอาดสะอ้านอยู่ใกล้ชายหาด ใกล้แคมปิ้งนะคะ ใกล้สวนบาร์บีคิวทำได้ บาร์บีคิวทำได้นะคะ ใกล้สวนบาร์บีคิว ยี่สิบแปด เหรียญต่อวันนะคะ อุปกรณ์มีครบครันเลยค่ะ แต่ว่าห้ามเอาที่นอนของตัวเองไปนะคะ กลัวเอาเลือดไปแพร่พันธุ์ให้เขานะคะ <laughs> เขารักษาความสะอาด อ๋อ นี่ไง มีห้องน้ำ ห้องสุขาอย่างดีเลย สิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายค่ะ แต่ว่าต้องมีประกันสัญญาเช่าด้วยนะคะ แล้วก็แจ้งก่อนออกด้วย ต้องทำงานให้เขาก่อน สาม เดือนนะคะ ไม่อย่างนั้นไม่มีสิทธิ์อยู่ที่นี่ รายละเอียดศึกษาดูได้เลยค่ะ ค่ะ นี่เป็นการพิจารณาผู้สมัครตามใบสมัครนะคะ รายละเอียดระบุไว้ตามนี้นะคะ บริษัทนี้ถ้าคุณขับรถยกของได้ เขาก็คงจะรับคุณด้วยอะค่ะ เห็นไหมคะ ข้อสิบห้า อืม ค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ขอให้คุณผู้ชมทุกคนมีความสุขนะคะ ช่องจันทร์หน้าต่างแดนเป็นช่องดูฟรีไม่มีอันตรายค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ